สวัสดีค่ะสำหรับรุ่นที่เราจะนำมาฝากกันนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นปากกา PENTEL นะคะ ก็จะเป็น PENTEL Collection นะคะ Sterling นะคะ ซึ่งเขาทำออกมาด้วยกันหลากหลายสี สีที่เราจะนำมาให้ชมนะคะเขาเรียกว่าสีงาช้าง สีงาช้างตัวนี้นะคะ มีทั้งตัวที่เป็นอ่ามี สาม แบบนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบดินสอนะคะปากกาลูกลื่นแล้วก็ปากกาหมึกเจลนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ อย่างตัวนี้นะคะเป็นด้ามหมึกเจลนะคะ ก็เวลาใช้งานเราสามารถที่จะเป็นการใช้งานแบบเปิดปลอกออกมาแบบนี้นะคะ ด้านในก็อาจจะใช้เป็นน้ำหมึกเจล ตัวนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะทำชื่อได้นะคะ ตัวถัดมานะคะจะเป็นตัวปากกาลูกลื่นนะคะ เวลาที่เราใช้งานเราก็เป็นตัวหมุนแบบนี้นะคะสำหรับตัวหมึกลูกลื่น แล้วก็อีกด้ามหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวสีเดียวกันเลยนะคะ เป็นแบบดินสอก็ใช้แบบกดแบบนี้นะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีเงินนะคะ ก็สวยทั้ง สาม แบบนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบตัวปากกา Sterling นะคะ มีให้เลือกหลากหลายสี แล้วก็มีทั้ง สาม หัวนะคะ ก็คือปากกาเจล ปากกาลูกลื่น แล้วก็ดินสอนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรานำมาฝากกัน อันนี้นะคะตัวขนาดของ น้ำหมึกนะคะ ตัวที่ให้มาในด้ามนะคะ หมึกเจลเขาจะแถมมาเป็น ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็ตัวลูกลื่นนะคะ แถมมาเป็น ศูนย์จุดห้า ballpoint pen นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตัวขนาดของน้ำหมึกนะคะ เราสามารถที่จะซื้อเปลี่ยนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด หนึ่งจุดศูนย์ สามารถใส่ได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ